โอเค ก็ขอสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมกันเช่นเคย แล้ววันนี้เราก็อยู่กันกับหน้าจอเดสก์ท็อปของผมนะฮะ วันนี้ผมก็ จะมาสอนวิธีการเอ่อตั้งเวลาปิดคอมอัตโนมัตินะฮะสำหรับ Windows เอ่อ Windows เจ็ด นะฮะ บางที Windows แปด ก็อาจจะทำได้ หรือ Windows ไหนๆที่ มันสามารถสร้าง shortcut ได้ มันอาจจะทำได้หมดเลยนะฮะ ก็ไปลองลองดูแล้วกัน แต่ว่า Windows เจ็ด ที่ผม ใช้อยู่ตอนนี้นะฮะ ได้แน่นอน โอเคสำหรับวิธีแรกนะฮะ ก็ผมจะสอนวิธีการตั้งเวลาปิดนะฮะ แล้วก็บวกยกเลิกนะฮะ เวลาคุณไม่พอใจ ก็วิธีการนะให้คุณกดที่ขวานะฮะบนหน้าเดสก์ท็อปแล้วก็มาดูตรงที่ New นะฮะ แล้วก็มาโฟกัสตรงที่คำว่า shortcut นะฮะ คุณก็กดไป อ่า หลังจากนั้นคุณก็พิมพ์คำว่า shutdown นะฮะ S R H U T W O W O อะไรล่ะ D O W N แล้วก็ space bar นะ ขีด S ขีด T แล้วก็พอก่อนนะฮะ แล้วก็ให้มาเอ่อเปิดไอ้เจ้า เอ่อโปรแกรมคิดเลขนะฮะ หรือ หรือถ้าใคร เก่งคณิตมากๆนะ คุณก็ไม่ต้องมาเปิดแบบผมละกัน ก็ สมมุติใครที่อยากได้ เอ่อ เวลาปิดคอมนะ สิบ นาทีนะฮะ คุณก็พิมพ์ สิบ ไปฮะ แล้วก็ คูณ หกสิบ นะฮะ ก็จะได้เลขเป็น หกร้อย คูณใส่ หกร้อย ไป กด next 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 ไปฮะ แล้วก็กด double click มันก็จะขึ้นไอ้ตรงนี้นะฮะว่า สิบ นาที หรือคุณอยากได้ หนึ่ง ชั่วโมงนะฮะ หนึ่ง ชั่วโมงมีกี่นาทีล่ะ หนึ่ง ชั่วโมงมี หกสิบ นะฮะ คุณก็ใส่ไป หกสิบ นะฮะ แล้วก็ตามด้วยคูณ หกสิบ นะฮะ คือ หกสิบ คือเท่ากับ หนึ่ง ชั่วโมงไงเลย คุณก็ต้องเอา เลขนั้นๆนะฮะ มาคูณกับ หกสิบ นะฮะ แล้วก็เท่ากับ สามพันหกร้อย นะฮะ สามพันหกร้อย ก็เป็น สามพันหกร้อย วินั่นแหละฮะ สามพันหกร้อย วิก็เท่ากับ หนึ่ง ชั่วโมงไงฮะ ก็คุณก็พิมพ์ไป สามพันหกร้อย นะฮะ หรือถ้าใคร เอออยากได้ สอง สาม ประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมง คุณก็เอา หกสิบ มาบวก หกสิบ นะฮะ แล้วก็จะได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ คุณก็ไปคูณ หกสิบ นะฮะ ได้เท่าไหร่แล้วคุณก็มาใส่นะฮะ สมมุติผมต้องการ หนึ่ง ชั่วโมงก็ หกสิบ ไปคูณ หกสิบ ก็ได้ สามพันหกร้อย ใช่ไหม แล้วคุณก็มาใส่ตรงนี้นะฮะ แล้วก็กด เอ่อ next ไปฮะ อ่ะ เรียบร้อยนะฮะ แล้วก็กด double click อ่า มันก็จะขึ้นให้ดูนะฮะว่า Windows นะฮะ จะ shutdown ใน หกสิบ นาทีนะฮะ แล้วสมมุติว่าถ้าคุณอยากยกเลิกล่ะทำไง เหมือนเดิมนะคุณกดแล้วก็สร้าง shortcut นะฮะ แล้วก็พิมพ์เหมือนเดิมเลยฮะ R S H U T D O W N นะฮะ แต่รอบนี้นะใส่ เอ่อขีดนะฮะ แล้วก็ A นะฮะ อ่า แค่นี้นะฮะ การยกเลิกมีแค่นี้นะฮะ แล้วก็กดไป เหมือนเดิมนะคุณ double click มันก็จะเขียนว่า log off นะฮะ in cancel นะฮะ ก็จะปิดการ shutdown เรียบร้อยนะฮะ ก็ ไม่มีอะไรมากนะฮะ แค่นี้เป็น trick เล็กๆน้อยๆนะสำหรับคนที่แบบ เวลาจะโหลดอะไรตอนกลางคืนใช่ไหมฮะ ราคานี้แบบ คือมันโหลดแค่แป๊บเดียวไง แต่ว่าตอนนั้นคุณต้องเลิกแล้วอ่ะ อ่ะ คือแบบต้องเลิกแล้ว ราคานี้คุณแบบใกล้จะโหลดเสร็จแล้วไง อ่า คุณก็มาตั้งเวลานะฮะ แบบนี้ ราคานี้มันก็จะทำการปิด เอ่อ คอมของคุณโดยอัตโนมัตินะฮะ แต่คุณก็ ต้องตั้งเวลาให้ถูกแล้วกันนะฮะ ก็สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะฮะ ก็เป็น Trick เล็กๆน้อยๆนะฮะ ก็ผมเพิ่งกลับมาจาก เออต่างจังหวัดนะฮะ ก็จะกลับมาลงคลิปแบบรัวๆเหมือนเดิมนะฮะ ก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอบ๊ายบายทุกท่านกันเช่นเคยนะฮะ โอเคครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ จีจีเจอ กันเอ่อคลิปหน้านะฮะ บ๊ายบาย